สวัสดีแฟนคลับ FC น้องอิงสวัสดีแฟนคลับ FC บอสโจสวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาน FC น้องอิงนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าอีกตามเคยนะครับ มีเรื่อง น่ามหัศจรรย์นะครับ สำหรับน้องอิงนะครับ คือแฟนคลับ FC น้องอิงนะครับ มีทุก เพศทุกวัยทุกรุ่น นะครับ ไม่ว่าจะรุ่น 3 ขวบ 4 ขวบขึ้นไปนะครับ จนถึง 70 80 นะครับ 70 80 ก็มี FC รุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ มีอยู่ 7 ท่านนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC อันนี้เกษียณ นะครับอายุ 70 ขึ้นไปแล้วนะครับ ที่ท่าน ตามดูน้องอิงนะครับ ที่แรกที่ผมทำคลิปไป ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับน้อง แฟนคลับ FC ท่านนี้นะครับมีอยู่ 7 ท่านนะครับ ก็ที่แฟนคลับ FC ได้ให้ฉายาว่า 7 ประจันบานนะครับที่ตามดูน้องอิง ก็ประมาณ 4-5 ครั้งแล้วนะครับ ก็ เพิ่งตามดูมันหมาดก็ที่ ปทุมธานีนะครับแล้วก็มาที่บางปะกงนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ น่าทึ่งน่ามหัศจรรย์ก็ว่าได้นะครับเพราะว่า น้อยนักนะครับ ที่ว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ พามา ดูน้องอิงนะครับแล้วก็มี แล้วก็เป็นแฟนคลับน้องอิงนะครับ ตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ ไปชักชวนเพื่อนๆมาดูนะครับ ก็เห็น คุณพ่อท่านหนึ่งพูดว่าทีแรกก็ไม่มีใครอยากจะดูหรอกครับแต่พอได้ดูแล้วก็ติดอกติดใจ อยากมาดู แล้วก็อยาก ไปร่วมกลุ่มกันแล้วก็ นั่งรถส่วนตัวนะครับหรือรถตู้เนี่ย ไปดูน้องนะครับตามไปดูน้องทุกที่นะครับเนี่ยเมื่อกี้ถ้าไม่หยุดอ่ะก็ตามไปตลอดนะเพราะว่าแกว่าจะตามไปตลอดเลยเพราะว่าได้เอารถ เบนซ์มาแล้วนะครับเพราะว่า ไอ้ หลังจากวันที่ 22 เนี่ยก็ว่าจะไปเลี้ยงรุ่นเนี่ยแล้วก็ต่อไปก็ว่าจะตามน้องไปตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนนะครับ ก็จะตามดูแล้วก็ตามให้กำลังใจให้ทิป มาลัยน้ำใจทุกวันนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากๆนะครับ เพราะว่ายากนักที่จะมีแบบ ไอ แฟนคลับ FC โดยเฉพาะรุ่นเนี้ยรุ่นเกษียณแล้วนะครับ70 80นะครับรุ่นเดียวกันเนี่ย แล้ววันนั้นมาก็ใส่เสื้อทีมด้วยรุ่นที่33นะครับ ก็ใส่เสื้อทีมพร้อมใจกันใส่เสื้อทีมมานะครับโดยเฉพาะเป็นคนภาคกลางด้วยซ้ำนะครับเป็นคนกรุงเทพด้วยซ้ำนะครับ ไม่ใช่เป็นคนอีสานนะครับ ก็พอไปถามว่าฟังหมอลำรู้เรื่องไหม แต่ ก็ฟังออกเป็นบางคำแต่ก็ชอบนะครับ แต่ก็ชอบเวลาน้องร้องเพลงน้องแสดงอะไรประมาณนี้นะครับก็ตามดูทุกที่เลยนะครับ ก็ ที่นับได้ก็ประมาณ 5 6 7 ครั้งแล้วนะครับ ก็ตามไปดูตลอดเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบน่ามหัศจรรย์นะครับ ว่า ไอ มีคนแก่ดูหน้าเวทีแต่ละพื้นที่ ก็ว่าเป็น สิ่งมหัศจรรย์สิ่งแปลกอยู่แล้วนะครับแต่เนี่ยตามดูกัน ไปไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนนะครับก็ตามไป โดยที่แบบไม่บ่นว่าเหนื่อยหรืออะไรยังไงนะครับเพียงแต่อยากจะดูอยากจะตามให้กำลังใจนะครับพูดคำเดียวว่ารัก ถึงได้ตามมาให้กำลังใจนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ พอเห็นแล้วก็อบอุ่นและก็น่าทึ่งเลยนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยมีฐานแฟนคลับ ไป ทั่วสารทิศนะครับแล้วก็ทุกรุ่นทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะวัยไหนวัย ประถมวัย ไอ้ มัธยมหรือวัย รุ่นวัยกลางๆวัย 30-40 เนี่ยมีทุกรุ่นทุกวัยนะครับและก็มีทั่วนะครับทั่วโลกก็ว่าได้นะครับณตอนนี้นะครับก็เป็นอะไรที่แบบ ไอ้อัศจรรย์ หรือเป็นอะไรที่แบบ ไม่เคยเห็นไม่เคยมีนะครับ เพราะยากนักนะครับที่จะ รวมตัวกันเนี่ยประมาณ7คนเนี่ย แล้วก็รุ่นเดียวกันด้วยนะครับ ก็ตามไปดูไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนนะครับ ไปตลอดนะครับนี่ติดที่วันหยุดนะครับ ถ้าไม่ติดวันหยุดก็คงได้ตามไปภาคอีสานแล้วไม่แน่อาจ ที่ภาคอีสาน ในวันที่20 25เนี่ย ก็อาจจะเห็นแกก็ได้นะครับ เพราะว่าแกจะเอารถ เพราะว่าเปลี่ยนรถคันใหม่เป็นรถเบนซ์เนี่ยรถเบนซ์รถตู้เนี่ย นะครับเพื่อจะตามไปดูและให้กำลังใจ ไอ้ลูกสาวหลานน้องหญิงเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบน่ามหัศจรรย์แบบมากๆเลยนะครับ ถึง เพราะว่า ส่วนมากนี่ จะเป็น อายุ50 60หรือเป็น หนุ่มๆสาวๆอะไรประมาณนี้แต่นี่รุ่นพ่อเลยนะครับ รุ่น ปู่ย่าตายายก็ว่าได้นะครับ เพราะพ่อเอกก็อายุแค่40กว่าอันนี้ก็70กว่าห่างกันตั้ง30ปีเลยนะครับเสีย30กว่าปีเลยนะครับ รุ่นปู่รุ่นย่าก็ว่าได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากเลยนะครับ ก็ทำอะไรให้ แบบ แฟนคลับ FC ทั่วโลกเนี่ยพอได้เห็นแล้วก็ เป็นอะไรที่น่าภูมิใจนะครับพอได้เห็นภาพ ที่น้องไปถ่ายรูป แล้วก็จะมี พ่อทั้ง7คนเนี่ยมายืนแล้วก็ยื่นเงินมาลัยน้ำใจให้เนี่ยคนละ100 200นะครับ ให้ทุกวันนะครับไปที่ไหนก็ให้ที่นั่นนะครับ ก็เป็นภาพที่เห็นแล้วแบบอบอุ่นแล้วก็ปลื้มนะครับแล้วก็อมยิ้มไปด้วยกันนะครับเพราะว่าแกขับรถไปเนี่ยในแต่ละที่นะครับก็เปลี่ยนกันขับนะครับ เปลี่ยนครับใครไหวก็ขับใครเปลี่ยนกัน7คนเนี่ยเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็แกมีความคิดแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นแฟนคลับ FC ที่แบบ เพราะว่าเหนียวแน่นคนหนึ่งเลยนะครับเนี่ยที่ตามไปที่สามารถ รวมเพื่อนทั้ง7คนเนี่ยแล้วก็ตามไปดูน้องได้นะครับก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับ ก็ เราท่าน ก็ว่า แปลกแล้วนะครับว่า แค่เรา มาดูหรือเราเคยเห็นว่าเป็นคนภาคกลางหรือเป็นคนที่อื่นไม่เคยดูหมอลำแต่ก็มาดูหมอลำก็เพราะน้องหญิงเนี่ยก็ว่าแปลกแล้วนะครับก็เห็นภาพแบบนี้ก็ยิ่งแปลกไปใหญ่เลยครับ นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ เห็นภาพ แบบนี้ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่แบบ ไอ้ สิ่งมหัศจรรย์ที่ว่า เหมือนเราดูเนี่ย เราดูวันเนี้ย บางคนน่ะดูแล้วเอ้ย กูได้ดูแล้วกูไม่ดูแต่เนี่ยไม่ใช่นะครับดูวันเนี้ยพรุ่งนี้อยากดูพรุ่งนี้อยากดูอยากดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละก็มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่แบบ ไม่เหมือนใครเลยนะครับ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่แบบ ทำให้ทุกคนเนี่ย ดูแล้วก็อยากดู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 ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะดูแล้วก็เบื่อ มันไม่ใช่นะครับ ดูได้ทุก อิริยาบถนะครับ เพลง ร้องวันนี้พรุ่งนี้ ยิ่งน้องนำเพลงมาใหม่ๆก็ยิ่งอยากจะดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ น่าทึ่งและมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ ก็ เห็น พอเห็นภาพนี่แบบมัน เหมือนแบบ เขาเรียกว่า ไอ้บางครั้งมันตะลึงอะว่าเอ๊ะทำไม แกสามารถ รวมรุ่นแล้วก็มา หลง ชอบหลงรัก น้องอิง นะครับ แกรวมได้ยังไงนะครับ ถือว่าแฟนคลับ FC มีทั่ว สารทิศมีทั่วโลกนะครับแล้วก็มีทุกรุ่นทุกวัยนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ เห็นแล้วก็ปลื้มใจดีใจแทน บอสโจแทนแม่หน่อยแทนแฟนคลับ FC ทั่วๆไปนะครับที่น้องอิงมีแฟนคลับ FC ทุกรุ่นทุกวัยนะครับแล้วก็มีแบบยั่งยืนนะครับไม่ได้ว่า จะเบื่อจะอะไรนะครับ ก็เห็นกันมาร่วมปีกว่าแล้วเนี่ยก็ เห็นแบบ น้อง มีแฟนคลับ FC มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่มีว่าจะถดถอยเนี่ย มีแต่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและมีทุกรุ่นทุกวัยนะครับ แล้วก็มีทุกภาคด้วยนะครับ ภาคใต้ภาคเหนือไม่เคยฟังหมอลำ นะครับก็เดี๋ยวนี้ก็ฟังหมอลำกัน ไปทั่วแล้วนะครับแถมอยากให้ไปแสดง ที่ภาคนั้นๆด้วยนะครับภาคใต้ภาคเหนือเนี่ยนะครับ แต่ผมว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะมีนะครับ อาจจะมี เพราะว่าช่วงที่ เพราะว่ามันต้องใช้ ไอ้ เวลาเดินทางแล้วก็ เหมือนเพิ่ม ไอ้ค่าตัวไปอีกอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันไกลเนี่ยจากภาคเหนือก็ประมาณ1,000 กิโลภาคใต้ก็ประมาณ1,000 กิโลอย่างเงี้ย นะครับก็การเดินทางมันก็ ต้องเพิ่มค่า หลายอย่างนะครับ ก็บวกเต็มที่บวกประมาณ100,000นะถ้ามีคนจ้างนะครับ จาก300,000เป็น500,000อะไรประมาณนี้นะก็อาจจะมีไปนะครับ หรืออาจจะจ้างไปแล้วไปอยู่ภาคใต้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กลับมาภาคกลางนะครับ แล้วก็ไปภาคเหนือประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วกลับมาภาคกลางอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมว่าน่าจะมีนะในอนาคตนะครับ ก็คอยติดตามชมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาน FC น้องอีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาน FC น้องอีด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ